หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มีโอ้โหอัปเดตค่ะรูปนะคะแฟชั่นของน้องจ้าวลู่ซือในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายสาวใจกล้านิดนึงสามารถจะใส่ได้เลยเพราะว่าสีสันนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าแสบมากๆค่ะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่กับน้องเขามานานแล้วนะอย่าง jorya นะคะถ้าเพื่อนๆสะดวกก็สามารถที่จะร่วมอุดหนุนได้ที่สำคัญก็คือมันต้องเหมาะกับเราด้วยนะคะจะได้ใส่แล้วมีความมั่นใจนั่นเองค่ะก็บอกว่านะคะถ่ายภาพฤดูใบไม้ร่วงของจ้าวลู่ซือนั้นก็จะมีเสื้อสเวตเตอร์สีม่วงค่ะจับคู่มากับกางเกงวอร์มสีส้มเลยนะคะสวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะระดับความกดดันนะคะที่เหล่าคนดังหรือว่าศิลปินในวงการบันเทิงนั้นต้องเผชิญเนี่ยก็มักเป็นสิ่งที่คนนอกวงการก็จะคาดเดาเนาะไม่รู้จริงหรอกเหมือนแอดวานเหมือนกันนะคะเราก็ติดตามข่าวจากจีนเพราะฉะนั้นเขาว่าอย่างไรเราก็ตามนั้นแหละค่ะจนกระทั่งศิลปินหลายคนต้องเผชิญนะคะกับปัญหาต่างๆ อันเนื่องมาจากแรงกดดันต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นแม้กระทั่งรุ่นพี่อย่างเซียวจ้านเองนะคะแล้วก็ ศิลปินที่แบบล่วงลับนะคะที่ทุกคนคิดถึงก็คือคุณวี่เหมิงหลงด้วยรวมทั้งคุณเฉียวเหลินเหลียงนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านเลยที่กำลังอาจจะประสบอยู่กับภาวะซึมเศร้านะคะหรือว่าเผชิญอยู่กับแรงกดดันที่ถาโถมกันเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ดูว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่ว่าชีวิตเนาะถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของศิลปินค่ะพวกเขาคิดว่าศิลปินเหล่านี้ก็มีความสามารถนะคะในการดึงดูดเงินทองได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ร่ำรวยได้โดยธรรมชาติค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยผ่านการปฏิสัมพันธ์กับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆของพวกเขานะคะก็มักจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆแล้วก็สร้างอิทธิพลให้ต่อแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตมากมายด้วยดังนั้นแล้วหน้าที่รับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งของศิลปินที่เป็นที่รู้จักก็คือต้องสร้างพลังบวกแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกใกล้ชิดนะคะเข้าถึงได้น่าเศร้าใจที่แม้ศิลปินนะคะอย่างคุณเฉียวเหลินเหลียงแล้วก็คุณอี้เหมิงหลงนั้นจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้อีกแล้วเพราะว่าทั้งคู่นั้นก็ล่วงลับไปทั้งคู่เลยแล้วก็มีคำถามมากมายเลยนะคะแม้กระทั่งในวงการบันเทิงจีนเองเขาก็ยังไม่ได้แบบเชื่อเรื่องที่เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เชื่อกันสักเท่าไหร่แต่ว่าตำรวจก็ประกาศแล้วแล้วก็เหล่าบรรดาผู้ที่มีชื่อเกี่ยวข้องในที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับข่าวของคุณอี้เหมิงหลงเนี่ยต่างก็เดินหน้าแจ้งความแล้วก็ฟ้องเหล่าบรรดา account ต่างๆที่เขาบอกว่าไปใส่ร้ายพวกเขาพูดถึงพวกเขาในแง่ร้ายอะไรเงี้ยนะคะอย่างไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะก็สำหรับศิลปินดารานะคะที่ยังคงยังคงอยู่แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พวกเขาละกันนะคะอย่างคุณเสี่ยวจ้านเองก็เคยผ่านเหตุการณ์ที่เป็นกดดันมาเยอะๆนะคะแล้วก็จ้าวลู่ซือเองนะคะก็ยังคงอยู่ในภาวะการที่เรียกว่าไม่ดีในเส้นทางของวงการบันเทิงสะดุดเพราะว่ามีเรื่องกับ บริษัทต้นสังกัดนั่นเองนะคะแต่ว่าจ้าวลู่ซือก็ยังโชคดีที่เธอนั้นก็มีฐานเสียงฐานแฟนคลับเนาะที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าความสามารถของจ้าวลู่ซือนั้นน้องเขาก็มาด้วยตัวเองนะคะแบบเก่งมากๆเลยเข้มแข็งค่ะแล้วก็ยังมีครอบครัวที่เข้มแข็งด้วยอย่างคุณพ่อคุณแม่คุณยายทุกคนก็มอบความรักอย่างเต็มที่ให้จ้าวลู่ซือนะคะก็เป็นว่าทุกๆคนเนาะก็ต้องหาหนทางที่จะเอาชนะอุปสรรคให้ได้นะคะเพราะมันเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองก็ต้องข้ามมันผ่านไปได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็แน่นอนว่าในอนาคตอย่างน้องจ้าวลู่ซือก็จะต้องเป็นศิลปินที่มีความแข็งแกร่งในตัวเองนะคะเพราะว่าก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากๆแล้วแล้วก็มาผ่านในช่วงเวลาที่อายุยังน้อยๆอยู่ด้วยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบหก ปีเองนะคะรายงานข่าวจากจีนเองนะคะก็มีการพูดถึงกันว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องภาวะซึมเศร้าของจ้าวลู่ซือนั้นนะคะก็คือจ้าวลู่ซือสามารถจะประคับประคองแล้วก็เหมือนกับ บางบางนักข่าวใช้คำว่าหายบางนักข่าวใช้คำว่าแบบไม่ได้อยู่ในภาวะที่แบบเป็นซึมเศร้าอย่างสมบูรณ์อะไรเงี้ยนะคะคือน้องเขาไม่ได้เป็นโรคนี้แต่น้องเขาเหมือนจะเข้าไปสู่ภาวะนี้เฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วสามารถที่จะรักษาได้แล้วก็เยียวยาเนาะด้วยพลังบวกแล้วก็แน่นอนนะคะน้องเขาอยากจะให้ทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวของน้องเขามีความสุขโดยเฉพาะแฟนๆเดี๋ยวนี้น้องเขาก็ไปไหนส่วนใหญ่ถ้าไปสนามบินมีมีเดินคุยกับแฟนคลับด้วยนะคะ <laughs> น่ารักดีเนาะเออไปเจอกันที่สนามบินมาต้อนรับมาส่งอะไรเงี้ยน้องเขาก็เดินคู่ๆกับกลุ่มแฟนคลับเลยแล้วก็คุยกันค่ะก็เชื่อว่านะคะอาชีพการงานของจ้าวลู่ซือก็จะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งหลังจากนี้ซึ่งเป็นก้าวใหญ่เลยนะคะเพราะว่าอุปสรรคในครั้งนี้ถือว่าใหญ่มากค่ะก็เข้าใจทางด้านของบริษัทต้นสังกัดเหมือนกันนะคือน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยเขาก็ประกาศอยู่แล้วน้องเขาประกาศว่าน้องลาออกนะคะดังนั้นอีทางบริษัทเองมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีศิลปินมากำแหงกับเขาขนาดนี้เนาะมาประกาศลาออกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามจะขัดแข้งขัดขาทุกวิธีทางหยุดทุกอย่างไม่โปรโมทไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นจระเข้ขวางคลองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าพวกเราก็รู้เนาะโชคดีเนาะตอนนี้ก็คือทางด้านของค่ายแล้วก็นักลงทุนทั้งหลายเนาะแพลตฟอร์ม Tencent Video เขาก็ไม่ยอมเพราะว่ามีการขายลิขสิทธิ์ของละครเนี่ยออกไปให้กับหลายๆช่องทางแล้วก็หลายๆประเทศแล้วด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ออนมาในช่วงของกันยายนนะคะตามที่แบบมีการพูดคุยกันไว้กับเหล่าโคต่างๆเนี่ยนะคะก็จะต้องโดนค่าปรับอย่างแน่นอนแล้วก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าปรับเพราะว่าจ้าวลู่ซือประกาศตัวออกมาแล้วว่าปัญหาไม่ใช่เกิดจากเธอนะคะ <laughs> ดังนั้นแล้วก็แน่นอนว่าทางบริษัทต้นสังกัดของจ้าวลู่ซือเองก็ต้องยอมนะจุดนี้แต่ว่าการประชาสัมพันธ์นะคะการออกอีเวนต์ต่างๆก็ไม่รู้ว่าจะมีความสะดุดอะไรหรือเปล่าซึ่งณจุดนี้พวกเราต้องรอดูกันนะคะในเซตนี้นะคะของทางjoryaเนี่ยการแต่งหน้าของจ้าวลู่ซือนั้นนะคะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ แต่งให้ดูมีความสดใสเนาะแล้วก็ลุคขี้เล่นมาด้วยนะคะ จ้าวลู่ซือเองนะคะก็โพสท่าด้วยคือด้วยหุ่นของน้องเขาเนาะรูปร่างแล้วก็ขาอะไรเงี้ยมันเรียวมันสวยไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นใส่อะไรก็ดูดีเป็นแนวน่ารักน่ารักออกเซ็กซี่ด้วยนะคะแล้วแถมเวลาเอ่อเขาเรียกว่ามี action ในการถ่ายรูปก็จะทำสีหน้าแบบขี้เล่นด้วยอะไรด้วยพวกเราก็จะเห็นในรูปภาพว่าเหมือนกับเทพธิดาเลยเนาะสวยเหมือนเทพธิดาเลยนะคะส่วนสำหรับเนาะอัปเดตนิดนึงนะคะซีรีส์เรื่องสุดท้ายนะคะที่จ้าวลู่ซือเข้ากองถ่ายแต่ว่าถ่ายยังไม่จบนั่นก็คือ Almost Lover นั่นเองนะคะแล้วน้องจ้าวลู่ซือก็ไม่มีความประสงค์ที่จะ continue คือจะไม่ถ่ายทำเรื่องนี้ต่อไปแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องราวของความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมายมีเรื่องราวของบทที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันเลยนะคะน้องเขาก็รู้สึก บทที่เปลี่ยนเนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นน่ะก็คือจะรู้สึกดีแต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่เป็นเมนหลักไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนน้องเขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็อยากจะพูดคุยนะคะแบบเหมือนเหมือนก็คืออยากจะพูดคุยอะว่ากับทางผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าน้องเขาไม่เคยเจอคุณเติ้งเคอในกองเลยเนาะจากข่าวที่พวกเราได้มาก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกหักจากตรงนี้นะคะ เอ้ยนะเออก็เสียดายเนาะก็ทำให้นะคะคุณเผิงกวนอิงก็ไม่ได้เป็นพระเอกที่จบเรื่องนะคะของน้องจ้าวลู่ซือของพวกเราค่ะสำหรับเรื่อง Almost Lover เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เป็นเรื่องเล่าของชีวิตของพระเอกนางเอกจะเริ่มต้นตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะคะพวกเขาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันนั่นเองค่ะหรวนอี้นางเอกของเรื่องก็คือบทนี้เป็นจ้าวลู่ซือของพวกเรานะคะก็หลังจากที่เรียนจบอะไรแล้วก็ปรารถนาที่จะลงหลักปักฐานในเมืองใหญ่ทำงานเหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปนะคะจากนั้นก็เพื่อนเก่าอย่างเติ้งอี้นะคะที่รับบทโดยคุณเผิงกวนอิงเนี่ยเขานั้นเป็นทายาทนะคะที่ร่ำรวยของตระกูลที่ร่ำรวยแต่เขาอะอยากจะมีอิสระในการใช้ชีวิตดังนั้นความปรารถนาของพระเอกเติ้งอี้ก็คือปรารถนาที่จะหลีกหนีข้อจำกัดนะคะของทางตระกูลของทางครอบครัวทีนี้ทั้งคู่ค่ะได้ก็มาแบบรู้จักกันนะคะแล้วก็ด้วยด้วยความบังเอิญด้วยล่ะนะแล้วก็ตอนแรกก็แค่เหล่ๆกันไปเหล่ๆกันมาค่ะจากนั้นนะคะทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกันนะคะในระหว่างที่คือนางเอกของพวกเราจะต้องดิ้นรนเนาะทำงานโน่นนี่นะคะเพื่อที่จะเก็บเงินเก็บทองจะได้เรียนต่อใช้ชีวิตในตอนเรียนก็ต้องเรียนให้จบเก็บเงินเองอะไรเงี้ยแล้วตอนทำงานอะไรด้วยก็ไปปักหลักที่เมืองใหญ่นะคะทีนี้ทางด้านของในตอนที่ยังเรียนกันอยู่เนี่ยก็คือนั่นแหละก็บอกแล้วมีนางเอกของเรารับสอนพิเศษด้วยพระเอกก็เป็นคนแบบยังไงดีเป็นคนติดๆน่ะเออเป็นแบบชอบดนตรงดนตรีไปนะคะแต่ทีนี้ต่อมาเนี่ยด้วยความที่ครอบครัวของนางเอกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะก็เลยแบบแยกจากกันเออไปอยู่ที่อื่นนะห่างกันไปสี่ปีค่ะจากนั้นเนี่ยเอ่อทางด้านตัวของพระเอกของพวกเราเองก็ครอบครัวร่ำรวยเนาะก็ไปเรียนต่างประเทศด้วยอะไรด้วยนะคะ ทีนี้พอตอนพระเอกกลับมาในคราวแรกเนี่ยนะคะนางเอกของเรายังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนาะใกล้จะจบแล้วนะคะแต่ว่าทางพระเอกของเรากลับมาแล้วก็มาคือที่ต่างประเทศเรียนเรียนจำนวนปีน้อยกว่ามั้งกลับมาก็ตั้งบริษัท <laughs> ตั้งบริษัททำธุรกิจนะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้มาพบกันอีกครั้งในงานลีกนะคะของกีฬามหาวิทยาลัยจากนั้นทั้งคู่ก็มาร่วมมือกันนะคะต่างคนก็ต่างค้นพบเส้นทางอาชีพใหม่แล้วนั่นเองค่ะจากนั้นทางด้านหรวนอี้นางเอกของเราก็ค้นพบความฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยากจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะคู่นี้จะแยกกันเป็นพักๆนะเพื่อนๆแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่หรวนอี้ของพวกเรานางเอกเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตานะคะคือตาบอดชั่วชั่วระยะหนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้ก็จะทำให้แบบเออเหมือนกับพระเอกก็รู้ใจตัวเองว่าเขาก็รักนางเอกมากอะไรมากนะคะก็ช่วยดูแลอะไรทุกอย่างเลยนะคะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยแบบตกลงใจที่จะที่จะอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็รวมทั้งหมดนะความสัมพันธ์ของพวกเขาที่แบบอยู่ด้วยกันบ้างแล้วก็แยกกันไปบ้างเจอกันบ้างแยกกันบ้างเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วก็คือแปดปีกว่าที่ทั้งคู่จะได้ set up ครอบครัวที่สมบูรณ์แต่งงแต่งงานกันนะคะเขาตั้งชื่อให้ว่าชื่อ Almost Lover เนี่ยจริงๆมันก็ใช่นะเพราะตอนที่อยู่ใกล้ๆกันตอนนั้นก็มีความรู้สึกให้กันละถ้าอยู่ด้วยกันต่อไปก็ถ้าอยู่ใกล้กันต่อไปอ่ะก็คงจะได้เป็นแฟนกันมันก็ almost almost อยู่ตลอดเวลาคือมันเกือบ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 นะคะแต่มันก็ต้องแยกกันแบบด้วยปัญหาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าการดำรงชีวิตหรืออะไรเงี้ยก็แยกกันไปแยกกันไปก็บอกแล้วว่ารวมทั้งหมดกว่าที่ทั้งคู่จะได้แต่งงานกันก็คือแปดปีด้วยกันนะคะเออเอาละค่ะไม่เป็นไรเนาะก็เอาที่แบบเเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถึงมันจะถ่ายไม่จบแต่ก็มีการบอกว่าจะเอาตัดต่อแล้วได้สิบสี่ตอนก็จะเอามา <laughs> จะเอามา on air ให้พวกเราได้ดูกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามันเป็นข่าวจริงเดี๋ยวก็คงจะได้มีการอัปเดตต่อไปนั่นเองนะคะก็ต้องรอด้วยว่าทางแพลตฟอร์มจะจะเห็นด้วยไหมจะโอเคไหมเพราะว่ามันมันถ่ายไม่จบไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเขาบอกว่าสามารถจะตัดได้ครึ่งเรื่องนะตัดได้สิบสี่ตอนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูแล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบการใช้ชีวิตแบบแรงบันดาลใจนะคะความไม่ท้อนะคะถึงแม้ว่าคนที่เราเคยใกล้ชิดด้วยผูกพันด้วยอะไรเงี้ยจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่เราก็ต้องชีวิตต้องเดินต่อไปนะเพื่อนๆก็ทำงานกันต่อไปไม่แน่หรอกโชคชะตาก็หมุนกลับมาให้พวกเราได้มาเจอกันนะคะนั่นก็คือคอนเซปต์ของเรื่อง Almost Lover เนี่ยแหละค่ะก็เพื่อนๆที่ฟังแอดวานไปแล้วก็ดูนะคะภาพในคลิปไปก็สามารถจะเห็นไอเดียการแต่งตัวนะคะของน้องจ้าวลู่ซือซึ่งก็เป็นเนาะโฆษกแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางด้านของ jorya นะคะสีสันสดใสมากเลยนะคะแล้วก็สีสันในการแต่งหน้าก็เก๋ไก๋มากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าชอบแนวนี้แล้วก็เป็นตัวของตัวเองถ้าแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะไปหาซื้อนะคะมาเก็บไว้ในคอลเลกชันได้นะคะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ